ไก่ครับไก่ป่านะครับ ไก่ป่าที่บ้านสวนนะฮะเนี่ยครับ นี่คือไก่ป่านะฮะไก่ป่าของแท้นะฮะ ไม่ใช่ของปลอมนะนี่ของแท้นะฮะ ดูครับ สมบูรณ์ มันออกมานะออกมาจากป่าออกมาอยู่กับไก่บ้านนะ มันก็อยู่อย่างเงี้ยแหละครับ ก็ ออกแม่แพ้ลูกอยู่ดีแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่งลูกมันครับเนี่ยลูกมัน เนี่ย ครับลูกมัน เนี่ยลูกเพิ่น นะครับอยู่บ้านสวนนะครับ เนี่ยครับ เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะพี่น้องครับเนี่ย เข้าใกล้นี่ไว้แล่นจัดเลยเนี่ย สวยสวยอยู่ เข้าใกล้นี่รักปัญญา ตัวแม่เนี่ยก็เป็นไก่ป่าเหือนครับ แต่มันอยู่ บ้านสวนผมนี่นานแล้วมันก็เลยบ่ค่อย นั่นปานใดออกแม่แพ้ลูกอยู่เนี่ย สวยงามครับ เบิ่งเดือยบักเหย้าหนึ่งเดือยเหย้าคัก เดือยเพิ่นนะ เดือยเหย้าคักเหย้าแน่ อันนี้บ่แม่นไก่ป่าครับอันนี้ไก่ลาดครับไก่บ้านเป็นไก่แจ้ แต่เนี่ยไก่ป่าครับ มีหลายอยู่ครับอยู่บ้าน อันนี้มะขาม หน่วยใหญ่ครับผู้ใดอยากกินมะขามหน่วยใหญ่ นี่คัก อันนี้ผสมละนี่ลูกมันลูกผสม นี่ครับนี่ผสมละ อันนั้นเป็นพ่อครับ นี่คือพ่อมันเป็นไก่ป่า อยู่ป่าเนาะ อันนี้ก็ผสมนะครับนี่ก็ผสม นี่ก็เป็นผสมละ ก็เลยบ่ค่อย ออกป่าเท่าใด นะ ผสมกันหมดเลย เดี๋ยวจะเลาะเบิ้งครับ
โอ้ยได้ย้อนหน่อยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอากันนะ เออเต็มโน่นไทยเห็นลูกกัน
ของสั้นครับไม่กันสั้นพอเดียวมากครับ ต้นมะลุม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  มะลุมมะตุ่ม นี่ครับ อันนี้กระเพกกระเพกแล้วสงสัยเดี๋ยวต้องเสร็จแน่ๆละ เนี่ยครับมันก็เป็นลูกหลานมันหมดแล้วครับ ผสมแล้วก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ ครับผม